แต่พูดง่ายๆนะไอ้ถุงยางก็เป่าได้นะ แล้วเป่าได้ดีด้วยแล้วมันเหนียวด้วยมันทนด้วยนะ เอาจริงๆมันไม่ได้แตกเหมือนมันไม่ได้แตกง่ายเหมือนลูกโป่งนะลูกโป่งนี้เป่าไปยังแตกใช่ไหมแต่อันนี้มันโคตรทนเลยโคตรเหนียวเลยเพราะว่า เขาเซตแมลงเสียดสีนะทน เทใส่น้ำเนี่ยเปิดน้ำก๊อกใส่เนี่ยโอ้โหใส่ได้ เป็นแกลลอนน่ะ นะเรื่องพวกนี้นะเป็นแกลลอนเพราะว่ามันทนการเหนียวไงทนใส่ทนอะไรมันทนการเหนียวมาอยู่แล้วนะครับสวัสดีคุณสมเกียรติด้วยนะครับผม มันก็เลยเขาทดสอบมาแล้วล่ะ อย่างนั้นมันจะทนแรงเสียดสีได้ยังไงใช่ไหม บางครั้งเนี่ยใช้แรงเสียดสีเนี่ยเขาทดสอบเนี่ย คิดอะไร เหรอคิดไปก่อนใช่ไหม อันนี้เขาเป็นไอ้นี่มานะครับเมื่อ ก็คือคนใกล้ชิดเขาเป็นคนพูดมาไงเป็นคนพูดมานะครับ นะเขาก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ เปิดซองแสดงว่า ได้ค้นถึงถังขยะหรือเปล่า ไม่รู้นะ ไอ้ตัวนี้นะแอดบอกได้ว่ามันมีเยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อเลยทีเดียวนะครับนะเราก็ไม่สามารถจะเข้าไปรู้ได้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ FC นะ มัน เป็นอะไรยังไงนะมันยี่ห้อมันเยอะมากแอดบอกได้เลยยี่ห้อเนี่ยเยอะมาก บางทีเราไป ที่สาธารณสุขหรือไป อบรมไปอะไรเนี่ยเขาก็แจกไอ้เรื่องพวกนี้เยอะแยะนะครับแจกมา ใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าได้แจกถุงอะไรพวกนี้มาเนี่ยนะครับ ไม่รู้นูเบาเหรอ ใช่ไหม ก็นั่นน่ะสินะครับ เขาก็ติดกระโปรงกระเป๋ากันมาก็ว่าก็เป็นไปได้นะ FC นะเพราะพวกนี้เขาเรียกว่ายืดอกพกถุงนะ ยืดอกพกถุง แมนแมนนะครับมันก็ไม่ได้ผิดอะไรถ้าพกหมากฝรั่งเนี่ยมันถือว่า แต่ถ้าเกิดเข้าประชุมหรืออะไรเนี่ยเขาห้ามนะเคี้ยวหมากฝรั่งนะ FC นะแอดบอกได้เลย มันเป็นการเสียมารยาทนะครับ สวัสดี FC คุณครึ่งบกนะครับ สวัสดีทุกท่านพี่แดง ปี๊บดังหรือเปล่านะ <laughs> ไม่ต้องถามเรื่องปี๊บนะดังหรือเปล่าอันนี้มันต้องทดสอบไงต้อง test ดูได้นี่นะอเล็กต้อง test ดูได้นะ มันต้อง test นะ เราไม่สามารถจะโฆษณาสรรพคุณได้หรอกนะครับถ้า test นะมีที่ test ไหม เหมือน ใช่ครับผมใช้เฉพาะที่เคี้ยวหมากฝรั่งไปอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นไปได้นะ เขาอาจจะเครียดแล้วก็เอามาเคี้ยวก็ได้มันเป็นไปได้นะ <coughs> เพราะฉะนั้น เรื่องนี้นะครับ ถามว่ามันเอามาพูดกันทำไม ใช่ไหม ก็เขาเห็นแล้วเขาก็สงสัยกันนะว่าเอ้ยมันจริงหรือเปล่านะครับนะ คุณหมวดบัวทองนะครับสวัสดีครับผมนะครับมันจริงหรือเปล่าเรื่องนี้นะครับมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ FC นะครับ เรื่องอะไรบางครั้งเนี่ย บางทีบางเรื่องที่มันผ่านมาแล้วเนาะ มันผ่านมาแล้วเนี่ยแล้วก็เอามาหยิบยกเนี่ย มันแต่ก่อนเนี่ยก็คือพูดง่ายๆนะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับอยู่ข้างเดียวกันในนิทานเรื่องนี้นะครับอยู่ข้างเดียวกันเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาอะไรถูกไหมเรื่องพวกนี้มันเรื่องจิ๊บจ้อยนะ แต่ว่าพอมันอยู่คนละฝั่งปุ๊บเนี่ยเขาก็หยิบยกขึ้นมาพูดกันได้ อยู่ ในมุมมองของอีกฝั่งนึงเนี่ยเขาก็หยิบยกขึ้นมาคุยกันได้ พูดให้ มันฟังแล้วมีคนมันคิดไปได้หลายอย่าง FC นะคิดไปได้หลายอย่างพอฟังเรื่องพวกนี้ บอกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรหรือเปล่า something wrong กันหรือไม่ล่ะ <laughs> นะ มันก็มีโอกาสคิดกันไปได้ FC นะ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นอะไรที่ถ่องแท้นะ เอาง่ายๆขนาดอยู่ในเมืองใช่ไหมล่ะเราเห็นแบบอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าเป็น ต่างจังหวัดเราเนี่ยเป็นคนบ้านนอกเราอย่างเงี้ย นะ อันนั้นเขาจะเห็นโจงครึ่มเลย <laughs> กระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับโจงครึ่มเลย เพราะอะไรอ่ะ เพราะมันไม่มีที่ให้รับหูรับตาไง มันก็จะเห็นกันนะครับว่าคนนี้ไปทำอะไรคนนู้นไปทำอะไรกันนู่นนี่นั่น สวัสดีป้าแดงนะครับสวัสดีครับผมนะครับ ก็ธรรมดานะครับเรื่องนี้นะครับ สวัสดีอาจารย์แดงสวัสดีครับผมนะครับ พี่พงษ์นะครับ อยู่ จนผัวยิง อ๋ออเล็กนะครับอันนั้น มันก็นานมาแล้วนะไอ้เรื่องแบบนั้นนะครับ FC นะครับ ประทัดอะไรนั่นเหรอ อันนี้ถามว่าเราอยู่ตรงนั้นเรารู้เรื่องไหมเรารู้เราได้ยินเราอะไรอยู่แต่เราก็ไม่ได้พูดอะไรหรอกนะครับ เราก็เห็นกัน บางทีเขาไม่มีที่ระบาย FC นะครับเขาก็ต้องระบาย เรื่องพวกนี้ ระบายกันไปนะครับ <coughs> แต่มันก็ทำให้ ชาวหมู่บ้านเขาอาจจะตกอกตกใจกันนะครับตกอกตกใจกันก็เพราะว่าการระบายของคนบางคนนะ FC นะ ไม่ได้คำนึงถึงชาวบ้านเขาจะคิดเห็นยังไงนะ มันก็เคยมีประเด็นกันมาแล้วนะเรื่องพวกนี้ ก็ ตอนแรกเขาก็บอกว่าเอ้ยเขาทำอะไรไม่ได้เพราะว่าอะไรนะเขาไม่ค่อยสบาย <laughs> ไม่ค่อยสบาย พออยู่ไปอยู่มาการรักษาได้หายลงไปแล้วนะครับ พอทางนี้ ขานี้เขาสะกิดเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่สบายเหมือนเดิมนะครับ <laughs> สรุปแล้วก็ คนเขาไม่ชอบอะ FC แอดบอกได้เลยว่า จะทำยังไงมันก็ไม่ชอบอยู่ดี คนจะหมดรักแล้ว คุณจะ พูดยังไงเขาก็ไม่สนใจนะ มันเป็นข้ออ้างแล้วล่ะนะเรื่องการเจ็บป่วยนู่นนี่นั่นนะ มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วอเล็กนะครับเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ เขาก็เลยไม่มีทางออก <laughs> ก็ต้องไปเที่ยวไงก็ต้องไปหาเที่ยวนู่นนี่นั่นตามนิทานเรื่องนี้นะที่ผ่านมา ไปท่องไปเที่ยวมันก็เป็นที่มาที่ไปของ เรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทะ นะ คนเราเนี่ยมันเรื่องนี้ถามว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มันก็เรื่องใหญ่อยู่นะ ถ้าพูดถึงว่าเรื่องคนภายในครอบครัวเนี่ยเรื่อง ชายหญิงเนี่ยนะครับถ้ามันขาดเรื่องนี้ไปเนี่ย FC แอดบอกได้เลยว่ามันก็หงุดหงิด นะเผลอๆบางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยมันเอาจากเรื่องเล็กเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ได้เพราะอะไรอ่ะมันขาดเรื่องนี้ไปเดินสวนก็ยังชวนทะเลาะเลย เดินสวนไปเนี่ยไม่ได้ทำอะไรสักหน่อย ยังพานทะเลาะ นะ ก็แอดก็จะพูดถึงเรื่องไอเนี่ยนะครับ FC ผัวเมียคู่หนึ่งนะครับผัวเมียคู่หนึ่ง ก็นานแล้วละไม่ได้ทำการบ้าน <laughs> นะ เมียก็เลย ผัวนี่มันชอบกินเหล้าเนาะชอบนู่นนี่นั่นใช่ไหมเมียก็เลยจัดชุดเล็กมาให้ เห็นไหม จัดชุดเล็กมาให้ก็คือชุดเล็กอ่ะจัดชุดเล็กมาให้ผัวก็ได้ชุดเล็กไปหนึ่งชุดใช่ไหมล่ะ ก็เกิดความคึกคักขึ้นไง ก็จัดเมียไปซะสองดอก <laughs> โอ้โหเชื่อหรือเปล่า FC เมียขึ้นนี่ลุกขึ้นแต่เช้าหุงข้าวแต่เช้าผิวปากร้องเพลงอารมณ์มันดีไปเลยนะเปลี่ยนไปเลยอ่ะ FC เห็นไหม ผัว จัดไปสองดอก เมียติดใจไง FC ว่าหลังมานะจัดชุดใหญ่มาให้เลย FC เอ้ย <laughs> กะว่ายังไง ครั้งที่แล้วสองใช่ไหมคราวนี้น่าจะสี่ จัดชุดใหญ่มาให้เลย FC เนี่ย โอ้ผัวก็เล่นชุดใหญ่ไปหมดชุดสิโอ้ที่ไหนได้ FC นะ น็อกครับเมาครับโอ้โหนอนยาวเลย <laughs> เมียโมโหมากไอ้หากูนึกว่ากูจะได้เบิ้ลที่ไหนได้นะ FC นะ เขาบอกว่ามันหลับกระทั่งหำเขาว่าอย่างนั้นเมียว่าอย่างนั้นเมียโมโหเลยแหมอุตส่าห์จัดชุดใหญ่มาให้ชุดเล็กเนี่ยสองก็โอเคอยู่แล้วนะครับ จัดชุดใหญ่มาให้ก็เรียบร้อยสิ่งคนนึงมันเมาไงน็อกครับ2 ต่อ 2เหรอตามนั้นนะครับ FC นี่แหละนะครับ FC คนเราก็อย่างว่านะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้นะมันมายังไงเป็นแบบไหนแต่เขาก็เอามาคุยกันในโซเชียลนะครับ ทำให้เราก็เห็นนะบางคนก็ออกมา ปกป้องนะออกมาปกป้องตัวเองนะ แดงนะครับสวัสดีครับผมนะคุณ AP นะครับสวัสดีครับผมเราก็ถึงได้เห็นเรื่องนี้ไงได้รู้เรื่องนี้ขึ้นมาอีกนะครับ จริงๆมันก็เป็นเรื่อง ส่วนตัวนะครับในนิทานเรื่องนี้นะเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ ก็ทำยังไงได้ล่ะเขาออกมาเผยแพร่ ในชุมชนแล้วนะครับมันก็ทำให้เราก็ต้องเอามาหยิบยกพูดให้ฟังว่า แท้ที่จริงแล้วมันคืออะไรนะอาจจะเป็นหมากฝรั่งบางคนก็เข้าใจเป็นอย่างนั้นไปได้นะ เขาเห็น มันก็คล้ายๆคลึงๆอยู่นะซองมันคล้ายๆกันนะ FC นะเอ็นบอกว่าก็บอกแล้วว่ามันมีเยอะแยะหลายยี่ห้อหลากสีด้วย มีทั้งหลากสีหลายสีนะครับ ถ้าเราดูเผินๆเนี่ยก็อาจจะใช่มองไปได้ว่า เป็นหมากฝรั่ง <laughs> เป็นไปได้นะเป็นไปได้ แต่บางคนก็มองไปก็เอ้ยมันใช่นี่หว่า ใช่ไหมแต่ถ้าเราเห็นของในเนี่ยเห็นภายในเนี่ยเราจะชี้ได้เลย มันไม่เหมือนหมากฝรั่งนะ FC นะมันคนละรูปแบบกัน ยิ่งใช้แล้วก็ไม่ได้ใช้เนี่ยมันก็ต่างกันนะครับมันอาจจะคล้ายคลึงกัน หรือเจอความมืดนะครับ มือคำๆไปดูเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แล้ว นี่แหละ FC นะคนเราก็คิดกันไปได้ทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าบางคนก็ทำการนะครับอาจจะร้องเรียนกันนู่นนี่นั่นนะหลาย ฝั่งตรงข้ามนะครับ FC นะเขาอาจจะไม่พอใจก็ได้ที่มาเล่าเรื่องราวของเขานะครับนู่นนี่นั่น ก็แต่อย่าลืมนะ FC นะคนเรานะ มันก็ต้องถามตัวเองก่อนนะครับ ใช่ครับผมนะคุณทอยนะครับความลับไม่มีในโลก มันต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเองเคยพาดพิงถึงเขามั่งหรือเปล่า นะคุณสิริวิมลสวัสดีครับถ้าคนเราไม่ได้พาดพิงถึงเขาเขาคงไม่พูดถึงหรอก นะ ถ้าเขาพูดถึงเนี่ย อาจจะรับไม่ได้นู่นนี่นั่นก็อาจจะดำเนินการเรื่องราว ฟ้องร้องกันนะครับ FC ก็เป็นไปได้นะ <laughs> ไม่มีอะไร ก็เมื่อวานนะคุณวอชิงตันเมื่อวานนี้ เจ๊ นะครับ เขียวหวานนะครับเขาก็ยังแนะนำให้เลย ให้ไปใช้ สามีติ้งต่างนะครับสามีติ้งต่างให้ไปใช้ไปก่อนเขาว่างั้นแก้ขัดไปก่อน นั่นก็คือให้ไปเสนอแนะให้ไปติดต่อกับพี่แตงเขาว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ให้เสนอแนะไปติดต่อกับพี่แตงโอ้โหเป็นไง เขาก็แนะนำกันดีเหลือเกิน นายแตงกวาพี่แตง <laughs> นั่นแหละนะครับ FC นี่แหละ คนเราก็อย่างว่าแหละนะ บางครั้งก็เครียดเหมือนกันนะ ในเมื่อสถานการณ์มันบีบบังคับ มีทิ้งต่างหรือเรามีทิ้งต่าง ก็เรียกว่าไม่เป็นทางการในคุณอลงกรณ์นะเขาคำว่าไม่มีเป็นทางการก็คือทิ้งต่างขึ้นมาคือสมมติขึ้นมานะ แต่ถ้าของแท้ก็ต้องมีใบรับรองเลยเขาเรียกว่าใบขับขี่นะ FC นะใบขับขี่ ถ้าเราขับขี่กันอยู่ที่ไม่มีใบแบบนั้นเขาเรียกว่าขับขี่แบบผิดกฎหมาย <laughs> เอาเรื่องพวกนี้ไปนำเสนอไปฟ้องร้องกันไม่ได้เมื่อมันไม่ถูกกฎหมาย อ่ะ ถ้าเกิดมีพยานขึ้นมาเนี่ย นะ เขาก็จะหมายความว่าพยานนั้นก็คือพยานนอกกฎหมายเห็นไหมเขาก็ยังทึกทักใน ไอ้ภาษาของกฎหมายไงเขาถึงบอกว่าพยานก็คือ เป็นพยานลักออกมาเนี่ยก็หมายถึงว่าพยานนอกกฎหมายถือว่าคุณขับขี่โดยที่ไม่มีใบขับขี่ถูกกฎหมายคุณไม่มีใบอ่ะก็เรียกว่าขี่แบบเถื่อนๆ ก็แบบนั้นแหละ แบบ ผัวติ้งต่างหรือสามีติ้งต่างนะครับสมมุติขึ้นมา แต่มันก็ใช้ได้นะถามว่ามันใช้ได้ไหมใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ไม่ได้ผิดกติกาอะไรทั้งสิ้นนะครับใช้ได้เหมือนกัน